สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดฟุตซอลหญิงชิงแชมป์ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2568 นะครับ เกมระหว่างอคูฟุตซอลคลับพบกับ แอคแซทราชบุรีฟุตซอลคลับครับ วันนี้มีคุณสุเดชมั่นวิมลและผมจารุวัฒน์พริบไหวเป็นทีมผู้บรรยายครับ เอาละครับ เกมเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ แอคแซทราชบุรีฟุตซอลคลับเป็นฝ่ายขี่ลูกเริ่มเกมก่อนครับ บุกจากขวาไปซ้าย จังหวะ หยอดต่อมาครับ เอาละครับพยายามจะกระดกข้ามไม่ผ่านแล้วครับณัฐมนต์โดนซัดลูกที่บอลฉลับด้วยโอ้โห ยังกลับตัวมาเซฟได้นะครับให้สั้นๆมาก่อนครับณัฐมนต์จะไปเองครับณัฐมนต์กระชากแล้วก็ยิงเลยโอ้โหบอลเข้าไปเลยครับโอ้โหจังหวะนี้นี่ก็ซ้ายครับบอลเนี่ยชนเสาแล้วเข้าประตูครับ 1-0 แล้วขึ้นนำไปแล้ว
เด็ดขาดสุดๆครับ จากจังหวะที่ กระชากมานะครับแล้วโอ้โหมีตัวเกมรับของอาคูขวางกันอยู่2คน แต่ก็ยิงด้วยซ้ายตรงนี้ครับบอลชนเสาเข้า
ยกมาข้างหน้าเลยครับเอาละครับจังหวะจะพลิกเล่นเจอเหลี่ยมแล้วยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหศิริมาศยังเซฟได้โอ้โหนี่ถือว่าก็เร็วเหมือนกันนะครับศิริมาศย้อนคืนกลับมาให้ศิริมาศออกมาช่วยเพื่อนด้านนอกครับ จะไปเองด้วยเอาเสียบอลแล้วประตูโล่งๆประตูโล่งๆประตูโล่งๆก็เรียบร้อยแล้วครับ2-0เลยคนเดิมครับณัฐมนต์ครับยิงลูก2ให้กับฝั่งของแอสราชบุรีครับ
สิริมาศครับเธอพยายามจะขึ้นมาเล่นนะครับ นี่ครับแย่ตรงนี้แล้วผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ประตูโล่งๆแบบนี้ก็แปะเข้าไปง่ายครับณัฐมนต์ โอ้โหพยายามจะขึ้นเกมมาเองครับ
ซ้ายตัวว่างอยู่ด้วยแล้วก็ยังให้ไม่ได้ต้องคืนมาณัฐมนต์ใหม่ณัฐมนต์คราวนี้แต่งเข้าขวาได้ยิงอีกทีหนึ่งก็โอ้โหโดนเซฟไว้ได้ครับโอ้คราวนี้ศิริมาศครับยังเซฟไว้ได้ดี สำหรับณัฐมนต์เอาครับชิอินให้มาโล่งๆก็โอ้โหยิงออกไปเองโอกาสทองที่จะได้ 3-0 เลยครับแต่ว่าซัดลูกนี้ไม่ตรง
จาก จังหวะเซตตรงริมเส้นโอ้โห
พลาวนะพลางมาได้ครับเอาละครับตรงกลางมีโอ้โหแต่ว่าจ่ายไม่ตรงโดนดักกลับไปได้ครับพรทิพาทะลุขึ้นมาเหมือนกันกดลูกนี้ไม่ตรงครับโดนเซฟไหมผู้สินให้เป็นลูกเตะมุมเลยครับของอาคู ย้อนคืนกลับมาใหม่ สุรธาดาคืนกลับมาครับสิริมาศยิงไกลเลยโอ้โห เป็นเล่นไปนะครับเนี่ยอู้เกินครึ่งสนามครับสิริมาศยิงครับสิริมาศยังหาช่องยิงไม่ได้ บอกเพื่อนใจเย็นลงหน่อยครับสิริมาศอีกทีพื้นที่มีนะครับสิริมาศคราวนี้ก็ตรงตัวครับโอ้โหแล้วประตูว่างๆอยู่โดนยิงไกลโอ้โหไม่ตรงครับ อู้จังหวะนี้นี่ธิติธนาก็ขอบ้างครับ สิริมาศก็ขึ้นมาจุดๆต้องจ้องเหมือนเดิมพื้นที่มีด้วยก้มหน้าซัดแล้วโอ้โหเซฟได้ครับโอ้ไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันนะครับนั่นน่ะโอ้ทิติธนาครับปัดทิ้งออกไปจะเล่นช่องไหนยิงเองติดเซฟอีกทีหนึ่งคราวนี้ก็ยังติดบล็อกอยู่แล้วจะสวนได้ไหมอ้าวมีอีกทีปานปิยายิงครับโอ้โหฉลับหรือเปล่าไม่ว่าอะไรครับผู้สินให้เป็นจังหวะเล่นมาของสิริมาศครับโดนดักได้ ราชบุรีโดนเตะลูกนี้ผู้สินโอ้โหแล้วฟาวครั้งที่6ก็โดนจุดโทษจุดที่2เลยครับ
รับหน้าที่สังหารเองครับ
ได้ลองยิงโอ้โหดูที่บอลมันเหินครับโด่งข้ามคานไป คือหลังเบาไปนิดนึงโอ้โหยังต้องสกัดทิ้งมาก่อนยังเก็บได้มาอีกแล้วครับ2-2โล่งๆแล้วยิงลูกนี้โอ้โหยังขวางหน้าปากประตูไว้ได้ครับลูก3ยังไม่มา มาถึงวริษฐาเปลี่ยนแกนไว้ก่อน ต้องวนกับอ้าวจังหวะนี้ไปสะดุดบอลล้มเราก็ยิงไกล โอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้โหไปสะดุดบอลล้มแบบนั้นก็เรียบร้อยเลยครับ3-0
พราวนภางครับ ไม่พลาดแล้วโอ้โหไปสะดุดบอลครับชุติมา โอ้โหนี่แหละครับคือ ปัญหาเลยครับเมื่อ
เหลี่ยมยิงไม่มีวินาทีสุดท้ายก็ไม่ทันซะแล้วครับจบครึ่งเวลาแรกครับอคูฟุตซอลคลับครับตามหลังแอสเซทราชบุรีฟุตซอลคลับอยู่0-3ครับ
ถือความได้เปรียบเยอะเลยครับ
จังหวะหักข้อมาโอ้โหลูกสี่นี่ยิงหลุดออกไปนะครับนิดเดียวครับ โอ้โหยกหนีมาดีเลยครับณัฐมนตวัดยิงโอ้โหเรียบร้อยครับ4-0แล้วครับ
จังหวะนี้ต้อง ชมณัฐมนต์เลยนะครับ
เอาละครับออกมาเหมือนเดิมครับสิริมาศเปิดมาลูกนี้จังหวะเก็บได้เอาโดนจิ้มแล้วมาแล้วครับขึ้นมากัน2-1แล้วก็โล่งๆมีโอกาสยิงโอ้โหโด่งข้ามคานครับสวภา
โล่งๆแล้วนะครับโสภาไป
เนี่ยครับครึ่งเวลาแรกนะยิงเกือบเข้าครับเอาครับอีกทีนึงครึ่งหลังแล้วโอ้โหต้องเซฟหรือเปล่าโดนเซฟครับเป็น แต่มุมครับของอาคู แล้วขวายังไม่ให้ครับดึงจังหวะรอแล้วก็ยังไม่ยิงอีกโอ้โหดึงไปดึงมายังครองบอลได้ครับผานพางลองยิงอีกทีนึงก็ไม่ได้ครับคราวนี้ศิริมาศครับปัดทิ้งออกไป ยังเป็นศิริมาศที่ขยับขึ้นมาด้านบนอยู่ แล้วให้ศิริมาศขยับเข้ามาใกล้อีกหน่อยไหมโอ้โหริอาชนเอาชนเสาแล้วลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้ศิริมาศครับได้ลองซัดดูอีกครั้งหนึ่งเอาครับ จะเล่นสูตรไหน ลองยิงเลยโอ้โหนี่ยังปัดได้หน่อยนะยังดีที่บอลไม่ปลิ้นเข้าประตูนะครับเป็นแต่มุมครับของอาคู ย้อนขึ้นกลับมาใหม่ครึ่งหลังได้ยืนนานเลยนะครับเนี่ยเอาโดนดักได้ตรงนี้อันตรายแล้วครับอันตรายแล้วเราก็ยังไม่ยิงโอ้โห ไม่ตรงครับนี่เรียกได้ว่าเอาชัวร์แล้วนะครับ
เก็บตกตรงนี้ครับจากความผิดพลาด โอ้พอจะยิงนี่หลุดกรอบไปเอง
นิชการได้ทีนึงเอาไปโดนดักได้แล้วทะลุมาอันตรายแล้วครับลูกนี้โอ้โหยังเซฟได้ตัวซ้ำอีกทีก็ยังติดบล็อกอยู่ ยังพยายามคล้องอยู่โอ้โหโดนดักได้ขึ้นมาใหม่ครับเอาละครับเกมสวน นัช ยาไหลมาตัวสายมีแล้วก็ยิงโอ้โหยังปัดทิ้งออกไปได้ครับโอ้ จังหวะโดนเข้ามาเร่งแล้วกินตัวมาได้ด้วยขวามีลงโล่งแล้วยิงโอ้โหโดนสกัดออกมาอีกครับโอ้โหพรที่พาครับได้โอกาสแล้วแต่ว่าทำไม่ได้ โดนเร่งเหมือนกันครับโดนบีมาแล้วโอ้โหต้องกระดกทิ้งขึ้นมาก่อนแล้วจะสวนกลับขึ้นมาแหวกกลางมาโล่งๆโล่งๆก็หายสิครับแบบนี้โอ้โห5-0ครับณัฐมนครับยิงจนได้ต่อแฮตทริกของเขา
เอาไม่อยู่จริงๆนะครับ แหวกมาหมดเลยนะครับแล้วก็ <laughs> มีตัวกลุ่มเส้นอยู่นี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ เมื่อไม่สามารถที่จะจบได้จากการเล่น power play ครับ
10 วินาทีสุดท้ายเอาจ่ายพลาดแล้วก็ประตูโล่งๆอีกแล้วลูก6แบบนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับโอ้โห6-0ครับ
ดักได้โอ้โหพลาดง่ายๆเลยครับจังหวะนี้กรกฎ บวกลูกที่6ในเกมนี้ให้กับทีม
แล้วก็จบตรงนี้เลยครับ เป็นอคูฟุตซอลคลับครับแพ้ต่อ แอสเซทราชบุรีฟุตซอลคลับไป0-6ครับ